คือเกมเมอร์ก็น่าจะมีสัญชาตญาณนี้อยู่นะ ก็คือฆ่าให้หมดนะ อ้าวมือไม่สั่นด้วย อ้าวปืนตกอีกแล้ว ดูดิ อะไร เอาไม่ใช่ปืน มีไหนวะ อ๋ออยู่บนนู้นอยู่บนนู้น มาเปลี่ยนบ้าง อันนี้เหรอกระสุนจะหมดแล้ว โอ้โห ปืนกาก รอขายเลยเนี่ย เพื่อให้เกิดความหลากหลายนะ อย่างเงี้ย ให้เกิดความหลากหลายนะครับ แล้วก็จะได้ค้นพบสายของตัวเองนะครับ โอ้ยมันลำบากมากเลย ไม่มียานพาหนะเนี่ย โอ้ย อ้าว ไอ้ควายนั่นเองนะฮะ นั่นไง เรียกบูเซอร์มาแล้ว ผมว่ามันไม่มีทางโดน critical แล้ว โอ้ย Badass Psycho แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ยรีบ เก็บตัวบางๆก่อน เก็บตัวบางๆก่อน Badass Psycho เอามาหมดอะไรตอนนี้หรอก ยิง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 โอ้โห อีกนิดเดียวครับ เฮี้ยมากนะ อ้าว มีไหนวะ โอ้โห เลือดเต็ม ไอสัตว์ โอ้ย โอ้โห แอร์แค่นี้ ไปแล้ว โห ตกที่นั่งลำบาก กระสุนหาอะไรก็จะหมด290 ลูกซองมีนะ แต่ลูกซองมันอินดี้ไปหน่อยนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ผมโดนอะไรอ่ะ นั่นไง โดนนกโฉบนะฮะ เก็บตัวบางๆอยู่ไหน ไอ้เหี้ย เอ้า <laughs> แล้วก็เกิดตรงไหนรู้ไหมแม่งเกิดตรงนี้ นั่นไงมาอีกละ <laughs> เย้ยไว้ นั่นไง เอ้ยนี่ภารกิจเราคือกำจัดไอ้ฝูงบินเนี่ย10 ตัว โอ้เชี่ย โอ้ที่แท้มันก็แค่คนโง่นี่เองนะฮะ เห็นไหมฮะไอ้เหี้ยเอ้ยโง่ใช่ไหม อ้าวโดนอยู่เหรอ อย่า เออ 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 เอ้ยไอ้สลัดกูชนะมึง มึงมีไหน มึงมีไหนไอ้ฝูงบิน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ยิงเร็วกว่าอันนู้นนะ เฮีย นิดเดียวเอง ถ้ายิงต่อเนื่องมือจะสั่นนะฮะ แต่ถ้าพัก3 วิมันจะไม่สั่นนะฮะ โหละมึงนะฮะ เฮ้ยโอ้โห แค่ ผมรอมานานแล้ว ยิงเร็วกว่าความแม่นยำน้อยกว่านะ โอ้โหแล้วดูดิ reload speed เฮียแม่งทำร้ายจิตใจกูมากเลยนะฮะ นะครับ ผมเบี้ยวแหละ จะเบี้ยวอัพแล้วนะ เฮ้ยมัน
That must have hurt.
ว้าว กาก <laughs> นี่นะโอ้โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย เจคอบคลาสสิก ML บัดดี้เรวอลเวอร์เรวอลเวอร์เรวอลเวอร์ แล้วมันให้เราไปไหนวะ นะบวกบู๊จนลืมเลย อ๋อ นี่นี่นี่ ไอชิบหาย อุ้ยแรงมาก บอก130 damage แต่มี2นัด <laughs> มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ทำไรอ่ะ เอ้าไม่ตายด้วย เอาผมเองที่สติแตกนะ ไอ้สวัสด
Oh yeah!
ถ้าไม่ตายก็รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะถังน้ำมันข้างๆมึงเนี่ยแหละนะฮะ ถังระเบิดดิ เอ้าเต็ม เชย
Show me some blood!
ดูดิ เชี่ยงั้นเดี๋ยวผมกลับไปขายของก่อนนะ เราจะไม่ตัดนะเราจะเล่นยาวๆ <laughs> แล้วดูดิ กด E ค้างเพื่อเปลี่ยน ก็อันเดียวกันนะงั้นผมขายอันที่ใช้อยู่แล้วก็มาเก็บใหม่ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาโละกันนะฮะ อันนี้ผมยอมรับได้นะวิ่งรีโหลดนี้ เป็นเทคนิคขั้นสูงเหมือนกันนะ ถ้าใครเคย reload อาวุธจริงๆนะโหแม่ง เราจะกลายเป็นตาแก่ฮะมือสั่นกะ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  ฮะต้องฝึกบ่อยๆ <laughs> โอ้ยผมขอโซยน้ำก่อนนะ ทุกครั้งที่แคสต้องมีน้ำ ทุกครั้งที่ภาคต้องมีน้ำ2ถัง โอ้ย
Buy a first aid kit. You won't regret it.
คลิปเปอร์นี้ ใกล้น่าจะขายได้แล้วนะฮะ 200คิยิงเร็ว 3.1 เอ้ย 31% ยิงเร็ว อันที่เราใช้อยู่อะ โอ้ ยิงเร็วกว่า โอ้โห เมื่อไหร่จะมีคลังเนี่ย คือจะได้เอาไปขายนะฮะ ดูดิ
You want to get to the vault first, you're gonna need to eliminate the competition.
นี่ เค นี่ไง เอาแล้วเว้ย พี่โอ้โห 6,000 เลย เฮีย 6,000 เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ก็น่าสนใจนะ ระเบิด เมื่อระเบิดสัมผัสศัตรูปุ๊บแตกทันทีนะฮะ อะไรแตกนี่ไม่รู้นะฮะ ระเบิดนั่นแหละฮะ สีเหลืองๆ แล้วก็ขายอันนี้ด้วยนะ แกรนิตมอส คือเราก็ไม่ต้องรีบซื้อไง เผื่อมันเป็น ของให้เรา drop ได้นะ หรือของรางวัล quest นะ
Time to pound the meat puppet! Yeah.
อุ้ย อุ้ย ทำไมมันตีแรงจังเลย
It's time for
ไอ้สลัด หรือว่าเราเลือดน้อยวะ ผมว่าเราต้องเลือดน้อยแน่ๆเลย ระเบิดมีไหม ไม่มีเหรอ โอ้ ถ้าไม่ใส่แกรนิตมอสก็ใส่ ก็ความระเบิดไม่ได้ด้วย โอ้ มันยังเก็บศพไว้อยู่เนาะ เก็บศพอย่างนี้ไว้ก่อนเนี่ยฮะ แดกแหลมนะฮะ มีอะไร เก็บ เฮ้ย เดี๋ยว ผมขอไปดูวันนี้ก่อนนะ สักครู่นะ อ่ะ โอเค กลับมาแล้วนะ ไหนๆเราก็ ไหนๆก็ป่วยไข้แล้วนะ ก็เรามาพูดถึง เรื่องป่วยไข้กันบ้างดีกว่านะครับ นั่นไง มีคนเสือกจนได้นะ โอ้ หมดกันความ professional ของกู เอ้ากระสุนหมดต่อหน้าต่อตา พี่โอ้โห โอ้ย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  มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ แล้วแม่งชอบหนีอ่ะแม่งชอบหนีอ่ะ แค่นี้เราก็เลือดเอ้ยนั่นไง ไฟฟ้าจะมีคุณสมบัติคือทำให้โล่เนี่ย ไอ้พลังที่เป็นโล่เนี่ยได้รับความเสียหาย2เท่านะ ตายซะ เอาไม่ตายอีก ไม่เหลือมึง อ้าวหัวระเบิดทีหลังเนี่ยไม่สมจริง <laughs> เราเล่นนะไปต่อ เมื่อไหร่จะอัพเนี่ยอยากใช้อาวุธใหม่แล้ว อยากใช้โอโล่ใหม่ด้วย <laughs> อยากใช้โล่ใหม่ด้วยอ่ะ มีถุงเงินอยู่ตรงนั้นด้วย มันคืออะไรครับ อ๋อ ร้านค้าแน่นอนใช่ไหมใช่แล้วนะ โอ้เราโอ้งั้นก็อีกไกลเลยดิ โอ้ผมเกลียดมากเลยเนี่ย เหมือนจะกลับมาที่เดิมนะฮะ พาเฮ้ยอะไรอะ Light Healing Kit มันขวดเหล้าไม่ใช่เหรอครับเฮ้ยนี่อะไรอะ นี่อะไรอะ มันดูแล้วมันเหมือนเป็นส่วนประกอบของปืนนะฮะ เฮ้ยระเบิด ไปทางนี้นะฮะ ดูดิว่าตรงนู้นมีอะไร เอ้ยไปหน่อยก็ได้วะ <laughs> เพราะจุดประสงค์ของเกมนี้คือเอาแม่งทุกอย่างนะฮะ นี่ยะเป็นไงล่ะ เชอะเชอะ นะฮะเราก็มาต่อกันเลยนะฮะ ถ้าเราเป็นไข้นี้เราจะรู้สึกยังไงนะ อย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยนะแม่งคือเราจะ แน่นอนครับจับตรงไหนแม่งก็ร้อนนะฮะ เดี๋ยวนะรู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> จับตรงไหนแม่งก็ร้อนนะฮะ อ้าวบ้านของSledgeเจอแล้ว โอ๊ย ทำไมมันแหลกตอนนี้วะ อ้าว แหมนึกว่าเข้าไม่ได้อ้าว แปลว่ากูต้องไปกู้บ้านมึงคืนมาใช่ไหมเนี่ย พบเจอบ้านของSledgeเป็ดอ้าวได้ชื่อใหม่แล้วครับ นี่อะไรฟ้ารีชาร์จเร็ว โอ้ ปีแล้วนะฮะ อ๋อนี่ <laughs> ขวดยานะ ขวดยาของหมอนี่เองนะฮะ ทำซะเราคิดไปไกลเลย เด็กๆเขาดูอยู่นะฮะ อ้าวนี่ไงเค ผมเห็นสีแดงๆแวบๆนะฮะฉะนั้นต้องเตรียมอาวุธระยะประชิดนะ โอ้ยโอ้โห แม่งเปิดกูเลยเหรอเปิดกูเลยเหรอ ระเบิดมันไม่โดนตัวไม่งั้น มึงสลายแล้ว มา โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะอะไรมันยิงผมอยู่อ่ะ
I got something for you.
เอ้า
Kill him now! Keep shooting! Get them some bitches!
สัตว์ เอ้าโอ้โห ควางระเบิดไม่ทัน เอ้าทันอยู่ โอ้ยเหี้ย โง่ๆอย่างมึงอ่ะตายได้แล้วนะ เนี่ยฮะ ผมอยากได้รีเจนมากเลยนะครับ แล้วเราก็เป็นพวก คือบางคนเขาก็เล่นบางคนเขาก็แบบดื้อด้านนะ
Time to play! Time to...
โอ้ย ถอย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  เอา แย่แล้ว <laughs> ทำอะไรอ่ะ อุ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้โหเลือดไม่ลดเลยครับเฮ้ย ทำไงดีวะ ขี้โกงมากเลยโอ้ย <laughs> อะไรวะ กระสุนหมดแล้วฮะ อ่ะ ลูกไฟ อุ้ยโอ้โห เร็วมาก ทำงี้ได้ไงเนี่ยอ๋อ ผมพอจะมีแผนสำรองอยู่นะฮะคือเราต้องยิงลูกจ็อกมันให้เรา level up นะฮะ แล้วมันก็เป็นแผนที่เสี่ยงเอาซะมากๆเลยนะฮะ เฮ้ยอ๋อ แผนกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหวังไหมไม่มีนะขี้ขาดขนาดนี้ โอ้ถ้ามันทะลุได้นะ เฮีย เดี๋ยวก่อน แค่นี้ต้องชำระนะฮะ โอ้โหผม คับแค้นใจมากนั่นไง นี่มึงดักกูเหรอ เอาติดหาอะไร โอ้โหแรงมาก โอ้โห แสบดากมากเลยฮะ นะโดนอยู่ เก่งอะไรขนาดนั้นวะมา ต้องลองนะฮะ ต่อยหัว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  ต้องต่อยหัวฮะถึงจะติดขี้ เอ้ยจนมึงติดขอบแล้วไงอัปปะคาร์ไอ้สัตว์ เป็นไงล่ะมึงฮะ มันต้องเล่นท่าเนี้ยถึงจะถึงนะ แต่ แม่ มาสายนี้แล้วนะฮะ เราจะไม่ถอยกลับไปนะ There are turning no turning back. Quick charge shield Talk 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 guy shield นะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไง งั้นผมจะใส่อันนี้แหละ Yeah Regeneration อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ใส่อยู่ มาถึงเวลาลองของใหม่ มีกระสุนไหม <laughs> เหลือหนึ่ง นี่ครับ เหลือ300กว่านะ ปืนพก เอ้า อ๋อ เรมวอลเวอร์ อ๋อ เป็น ลูกโม่นะ 42 ปืนพกก็200 โอ้ มึงแยกละเอียดละเอียด นี่ฮะ แรงมากนะ แต่เราจะมา เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ แล้ว โอ้โห ใครวะ เอ้ย เอ้ย รู้เลย เอ้ย <laughs> นะ กูกำจัดมันแล้ว เลเวลกูก็ต่างกว่า กูชนะมันนะ โอ้โห โห เปลี่ยนเลย อ๋อ มีหน้าล่ะ แต่ผมก็ชอบระบบเกมนี้นะ คือศัตรูใช้อาวุธอะไรก็จะ drop ปืนนั้นนะฮะ
I'll take pleasure in cutting you,
หมายถึง วางตัวนะฮะ
boy. Time to pound the meat puppets!
นั่นไง
I wonder what your <laughs> would look like.
ไอ้เชี่ย โอ้ย